สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูอุปกรณ์เสริม iPad คุณภาพดีที่ปอยใช้แล้วชอบกันค่ะ ในคลิปนี้จะมี สาม ชิ้นนะคะ ทั้ง สาม ชิ้นนี้จะอยู่ในโทนสีครีมสบายตาค่ะ อย่างแรกจะเป็นคีย์บอร์ด Melgeek Mojo หกสิบ นะคะ ต่อมาจะเป็นลำโพง Marshall Emberton สีครีมค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น AirPods สอง นะคะ สำหรับพิกัดของทั้งหมดเดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาเริ่มดูจากตัวคีย์บอร์ดกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับตัวคีย์บอร์ด Melgeek Mojo หกสิบ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่คุณภาพวัสดุดีมากๆค่ะ ดีไซน์ก็สวยน่ารักนะคะ สำหรับ keycap เซตนี้จะเป็น keycap เซตที่มากับตัวคีย์บอร์ดเลยค่ะ อันนี้ปอยติดสติกเกอร์ภาษาไทยที่ด้านข้าง keycap ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดสติกเกอร์แบบนี้เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูที่วิธีการใช้งานกันนะคะ นี่ค่ะ ขั้นแรกก็ให้เปิดสวิตช์ขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิด Setting ที่ตัว iPad ค่ะ แล้วก็เปิดบลูทูธขึ้นมานะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม บี ที แล้วก็หมายเลขหนึ่งค่ะ ก็จะมีชื่อ Melgeek ซี หนึ่ง ขึ้นมานะคะ ให้กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็กด Pair นะคะ เท่านี้ก็ Connect กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ทีนี้มาลองพิมพ์ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้พิมพ์ได้ดีเลยนะคะ วิธีการเปลี่ยนภาษาให้กด Ctrl แล้วก็ Space Bar ค่ะ จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้พิมพ์ได้ดีนะคะ สำหรับใครที่พิมพ์งานใน iPad เยอะๆ ไปแนะนำเป็นคีย์บอร์ดตัวนี้เลยค่ะ ชิ้นต่อมาจะเป็นลำโพงบลูทูธ Marshall Emberton สีครีมอันนี้ค่ะลำโพงอันนี้คุณภาพเสียงดี ดีไซน์สวย ขนาดเล็กพกพาสะดวก สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็ยังกันน้ำด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่วิธีใช้งานกันค่ะ ขั้นแรกกดปุ่มตรงกลางเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่ Setting ใน iPad นะคะ เปิดบลูทูธขึ้นมา จากนั้นกดที่ปุ่มบลูทูธที่ตัวลำโพงค้างเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีชื่อ Emberton ขึ้นมานะคะ กดเลือกเลยค่ะ เท่านี้ก็ connect กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จับตัวทำงานใหม่เล็กน้อยค่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชั้นทางด้านซ้ายตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นอันนี้ก็ยังเหมือนเดิม นี่ค่ะ ก็ใช้งานได้ดีเชื่อมต่อง่ายนะคะ เสียงดังฟังชัดเลยค่ะ ตัวนี้ตั้งแต่ใช้มาปอยก็ชอบมากๆนะคะ ที่ชอบมากก็คือดีไซน์สวยมากๆด้วยค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็น AirPods สอง ค่ะ อันนี้ปอยเอามาใส่เคสน้องหมีโดนัทโดนัทสีครีมนะคะ เคสอันนี้ใส่แล้วก็น่ารักดีค่ะ ที่ปอยชอบมากๆของ AirPods ก็คือการเชื่อมต่อง่ายนะคะ แค่เปิดเคสขึ้นมาค่ะ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาเลยนะคะ แค่นี้ก็เชื่อมต่อแล้วใช้งานได้เลยค่ะ ที่ปอยเลือกเป็น AirPods สอง เพราะว่าปอยชอบหูฟังแบบ earbud มากกว่า in-ear นะคะ ปอยรู้สึกว่าใส่สบายหูมากกว่าค่ะ แล้วก็การสลับใช้อุปกรณ์ของ AirPods ก็ง่ายมากๆนะคะ นี่ค่ะ กดที่ Control Center นะคะ อันนี้ใช้กับตัว iPad อยู่นะคะ ถ้าจะสลับใช้กับ iPhone นะคะ ก็แค่ลาก Control Center ลงมาค่ะ กดที่เครื่องหมายมุมบนขวานะคะ แล้วก็กดเลือก AirPods ที่ตัว iPhone ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สลับใช้อุปกรณ์มาที่ iPhone ได้แล้วนะคะ สามารถสลับใช้กดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ จุดนี้ก็ทำให้ใช้งานได้สะดวกมากๆนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์เสริม iPad คุณภาพดีที่ปอยใช้แล้วชอบอยากจะแนะนำค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ